เกิดมาทำไม นี่แหละเป็นปัญหา ที่สำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์เรา การที่เราทำอะไร ไม่ถูกต้องตามที่ควรจะทำนั่น ก็เพราะเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม ถ้าใครใครก็ตามรู้ว่าเกิดมาทำไม เขาก็จะกระทำให้ถูกต้อง ตามที่ว่าเราเกิดมาทำไม เมื่อเราไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเราก็ทำอะไรเปะเปะปะปะ เหมือนกับว่าเรากำลังหลับตาทำไปทำไมก็ไม่รู้ นี่คนเป็นอันมากทำสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาเกิดมาเพื่อจะทำอะไร ปัญหามันก็เกิดขึ้น ในโลกนี้เต็มไปทั้งโลก คือเกิดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ที่กระทำโดยบุคคลเหล่านั้นผู้ที่ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม วุ่นวายไปหมด ถ้าทุกคนในโลกรู้เสียว่าเกิดมาทำไมเท่านั้นแหละ เขาก็จะทำแต่สิ่งที่ควรจะทำ โลกนี้ก็จะไม่มีปัญหา ไม่มีความยุ่งยากอย่างไรเลย ดังนั้นจึงถือว่าการรู้ว่าเกิดมาทำไมนั่นแหละสำคัญอย่างยิ่ง ถูกแล้วเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเกิดมา จะแก้ตัวฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะเกิดมาฉันไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างนี้มันไม่ได้หรอก เพราะเดี๋ยวนี้มันเกิดมาแล้วและมันเกิด เป็นอยู่อย่างที่เรากำลังเป็นอยู่ ปัญหาที่แท้จริงมันก็มีอยู่ว่าเมื่อเกิดมาอย่างนี้แล้วเราจะต้องทำอะไรจะต้องทำอย่างไรนี่คือตัวปัญหา ที่แคบเข้ามาที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ขอให้ท่านทั้งหลายสนใจว่าเกิดมาแล้วจะต้องทำอะไร ลองไม่รับผิดชอบในเรื่องนี้สิ จะได้รับทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง ยิ่งกว่าที่จะไม่ได้เกิดมาเสียอีก เราจะต้องทำอย่างไร ตอบอย่างกำปั้นทุบดิน เพราะเราจะต้องทำชนิดที่เราจะไม่เป็นทุกข์ จะต้องมีความสุขเป็นที่พอใจ สูงยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับเป็นลำดับจนกระทั่งสูงสุดที่เรียกว่า พระนิพพาน นี่ส่วนตัวเราต้องทำอย่างนี้ นี่ที่เกี่ยวกับบุคคลอื่นเราจะต้องทำให้เกิดประโยชน์แก่คนทุกคน เพื่อไม่มีใครเดือดร้อน แล้วก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข เพราะว่าใครๆจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ เมื่อมันอยู่ร่วมกันมันก็ต้องอยู่ร่วมกันอย่างดี จะอยู่ร่วมกันอย่างดีก็ต้องมีคนดี นั้นเราจึงต้องช่วยกันทำให้มีคนดีแล้วอยู่ร่วมกันกับคนดีก็จะไม่มีปัญหา จะไม่มีความทุกข์ นี่เราต้องได้คือตัวเราไม่มีความทุกข์และเราสามารถทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ทุกฝ่าย เกิดมาแล้วต้องทำอย่างนี้ มิฉะนั้นแล้วไอ้การเกิดมานั่นแหละจะเป็นบาป เขาถือกันว่าเกิดมานี่เป็นกุศลได้เกิดมาได้เป็นกุศลไม่แน่ ถ้ามันเกิดมาแล้วมันทำไม่ถูกต้องกับเรื่องการเกิดมาแล้วมันก็ต้องได้รับทุกข์ได้รับโทษการเกิดก็เป็นบาปเป็นอกุศล ไม่ใช่ตัวบุญเสียแล้ว การเกิดกลายเป็นตัวบาปไปเสียแล้วดังนี้ จะต้องให้มันเป็นกุศลก็ต้องทำให้ถูกต้องตามเรื่องนี้ ทุกคนอยากอยู่ไม่อยากตายเห็นได้ชัดดูทุกคนมันดิ้นรนต่อสู้อย่างไม่ยอมตายไม่อยากตาย แต่มันก็ทำไม่ถูก มันก็ยังทำไม่ถูกมันก็อยู่อย่างทนทุกข์ทรมานอยู่นั่นเอง มันทำไม่ถูก ในเกี่ยวกับความเกิด มันก็ฆ่าตัวตายประชดความเกิดบ่อยๆมีคนฆ่าตัวตาย ปีหนึ่งหลายหมื่นรายทั่วทั้งโลกนี่มันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ มันมีแต่จะต้องทำให้ถูกตามที่ ความจริงมีอยู่ว่าเกิดมา จะต้องทำอะไร เกิดมาแล้ว ต้องประพฤติธรรมะอย่าเกิดความทุกข์ส่วนตน คือบังคับตนให้อยู่ในกระแสแห่งความถูกต้อง มีความคิดเห็นถูกต้องมีความปรารถนาถูกต้องมีการพูดจาถูกต้องมีการทำการงานถูกต้อง ดำรงชีวิตถูกต้องมีสติควบคุมตัวถูกต้อง มีความภาคเพียรถูกต้องแล้วก็มี จิตตั้งมั่นดำรงอยู่ในสภาพที่ถูกต้อง เรียกว่ามีความถูกต้อง8ประการตามหลักแห่งพระพุทธศาสนา แล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย ตนเองก็จะมีความสุขก้าวหน้าไปทางของพระนิพพาน แต่เมื่ออยู่ด้วยความถูกต้อง8ประการนั้นแล้วผู้อื่นก็พลอยได้รับประโยชน์ เราทำความถูกต้องของเราแต่ผู้อื่นกลับได้รับประโยชน์พลอยได้รับประโยชน์นี่นับว่า เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ได้เกิดมาร่วมเป็นเพื่อน เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทุกรูปทุกนาม ท่านทั้งหลายจงพยายามศึกษาความถูกต้องอย่างที่ว่ามาแล้ว แต่สรุปความแล้วมันก็อยู่ที่ว่าควบคุมผัสสะได้ ถ้าเราควบคุมผัสสะได้ก็คือมีความคิดเห็นถูกต้องมีความปรารถนาถูกต้องพูดจาถูกต้องทำการงานถูกต้องเป็นต้นถูกต้องไปทุกอย่างเลย เมื่อตากระทบรูปเป็นต้นเกิดจากสุวิญญาณแล้วให้มี สติมีปัญญาเข้ามาควบคุมผัสสะ อย่าได้มีการคิดผิด หวังผิดเข้าใจผิดปรารถนาผิดพูดจาผิดกระทำผิด เลี้ยงชีวิตผิด ภาคเพียรผิด <laughs> มีสติเสียหายหมดไม่มีถูก แล้วก็มีการดำรงจิตผิดหมดนั่นก็เป็นความทุกข์ อยู่ในตัวเองทันทีเลย เพราะว่าเขาทำไม่ถูกต้องต่อความมุ่งหมาย ของการที่เกิดมา ก็ได้เป็นทุกข์ ชนิดที่เรียกว่า น่าละอายสัตว์ คนเนี่ยมันมีมันสมองใหญ่ดีกว่าสัตว์ แต่แล้วมันก็มีความทุกข์มากกว่าสัตว์ อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าสมน้ำหน้าที่มันโง่ ถ้าคนมีมันสมองมากกว่าสัตว์ก็ควรจะแก้ปัญหาได้ยิ่งกว่าสัตว์ควรจะมีความสุขยิ่งกว่าสัตว์ เดี๋ยวนี้แมวแต่ละตัวละตัวไม่มีความทุกข์มนุษย์ตัวโตๆกลับมีความทุกข์ให้ละอายแมว เราไม่เห็นแมวเป็นโรคประสาทไม่เห็นแมวเป็นบ้าไม่เห็นแมวเป็นอะไรที่ทนทุกข์ทรมานเหมือนคน แต่คนเต็มไปหมดที่ว่าเป็นโรคประสาทบ้างเป็นบ้าบ้างทนทุกข์ทรมานจนกระทั่งฆ่าตัวตายก็มี อย่างนี้เรียกว่ามันมีความทุกข์ให้น่าละอายแมว ไม่เสียทีมันเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ มันไม่สมกับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีมันสมอง สูงหรือใหญ่หรือดีกว่าสัตว์ ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนรู้จักตนพยายามกระทำให้การเกิดของตน ได้รับประโยชน์สมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน อันมีมันสมองสูงและใหญ่และสามารถมากกว่าสัตว์ อย่าให้ต้องละอายแก่สัตว์ ชนิดที่เรียกว่าละอายแมว เกิดมาสำหรับให้ดีกว่าที่มิได้เกิด ถ้าเกิดมาเป็นทุกข์ทรมานแล้วอย่าเกิดจะดีกว่าเพราะมันเลวกว่าที่ไม่ได้เกิด เราจะต้อง เกิดมาให้ได้สิ่งที่ดีกว่าที่ไม่ได้เกิด เราก็อยากอยู่เราไม่อยากตาย มันก็ต้องทำอะไรให้สมกับที่มันอยากอยู่หรือมันควรจะได้อยู่ อันนี้แหละคือปัญหา ที่ทุกคนจะต้องสนใจตลอดเวลาตลอดเวลาจนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย ว่าเกิดมาทำไม แล้วก็ทำให้ดีตามนั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะได้เป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์สมชื่อ คำว่ามนุษย์แปลว่ามีจิตใจสูง สูงก็คือว่าเหนือความทุกข์ เหนือความชั่วเหนือความผิดพลาด จะเรียกรวมๆกันแล้วก็จะต้องพูดว่าเหนือปัญหาทุกชนิด โดยประการทั้งปวง เรามีจิตใจอยู่เหนือปัญหาทุกชนิดโดยประการทั้งปวง หมายความว่าไม่มีความทุกข์นั่นแหละเป็นส่วนใหญ่ เกิดมาต้องได้อย่างนี้ถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็อย่าเกิดจะดีกว่า เพราะนั้นว่าเราควรจะได้รู้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งกันทุกคนว่าเกิดมาทำไม แล้วก็ประพฤติตนให้สมกับที่ได้เกิดมาปัญหาก็จะหมดไป หวังว่าท่านทั้งหลาย จะจัดจะกระทำ ในเรื่องนี้ให้ถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแล้ว เป็นอยู่ด้วยความผาสุกสงบเย็นทุกทิพาราตรีกาลเทอญ